สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนูสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะ จะเป็นการดูดวงความรักของชาวราศีธนูนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2564 นะสำหรับชาวราศีธนูจะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 22 พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ 21 ธันวาคมนะคะ ก็มาดูกันเนาะว่าชาวราศีธนูจะเป็นอย่างไรกันบ้างในเรื่องของความรักนะคะก่อนอื่นก็ขอ Happy Chinese New Year นะคะ แล้วก็ Happy Valentine's นะคะสำหรับชาวราศีธนูทุกท่านเลยนะ ก็มาดูกันนะว่าความรักในเดือนของความรักของชาวราศีธนูจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะจ๊ะ คริส King of Coins โอ้ดีงามเปิดมาใบแรกดีเลยอะนะความรักบอกว่าความรักคุณ คือ นั่นแปลว่าอะไรแปลว่าคุณอะ happy กับชีวิตรักของคุณนะคุณจะได้เจอกับคนที่เขาแบบสามารถที่จะ support คุณได้หรืออาจจะหมายถึงตัวคุณเองนั่นแหละที่จะคอย support คนที่คุณรักนะดีนะคะดีงามโอ้โห ดีเพราะฉะนั้นในเรื่องความรักสำหรับชาวราศีธนูทุกท่านเนี่ยคือ เป็นการเริ่มต้น เดือนที่ดีมากนะคะสำหรับชาวราศีธนูนะคุณจะได้เจอกับคนที่ดีอู้ได้ The World อีกนะคะ โอ้ of course นะคือเหมือนกับว่าถ้าใครนะที่มีแฟนอยู่แล้วเนี่ยชีวิตรักค่อนข้างที่จะมั่นคงเลยทีเดียวนะคะคือทั้งนี้ทั้งนั้นมันอาจจะหมายถึงคุณเองที่เป็นคนที่คอยดูแลคนที่ตัวเองรักหรืออาจจะหมายถึงคุณได้รับการดูแลจากคนที่คุณรักก็ได้เช่นเดียวกันนะคะคือมันได้ทั้งสองอย่างอะแต่เอาเป็นว่าคือเป็นชีวิตรักที่มั่นคงนะคะเป็นดีงามไพ่ดีดีงามไพ่ดีงามมากนะเป็นชีวิตรักที่มั่นคงมากนะเป็นชีวิตรักที่แบบอยู่ด้วยกันอย่าง happy มีความสุขนะคะสมหวังมากเลยในช่วงนี้นะคะแล้วคุณเองก็เป็นคนที่แบบพร้อมที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคนที่ตัวเองรักด้วย มันเหมือนกับว่าเราเองก็ทำเพื่อที่จะเขาเรียกอะไรอะ เขาเรียกอะไร ทุ่มเทให้กับคนที่ตัวเองรักด้วยแล้วคนที่เรารักเนี่ยเขาก็รักเราด้วยนะ ดีงาม ดีงามมากดีงามมากนะคือเหมือนกับแบบ ไพ่ดีอ่ะโอ้ <laughs> Ace คุณได้ไพ่ Ace เข้ามาถึง2ใบเลยนะคะคือ Ace of Swords นะ Swords ทั้ง2ใบนั่นแปลว่าอะไรสำหรับชาวราศีธนูบางท่านนะคุณจะได้รู้ความจริงบางอย่างนะซึ่งเป็นความจริงที่คุณ happy อ่ะ ดีโอ้ตายแล้วไพ่โคตรน่าอิจฉาเลยตายแล้วเป็นไพ่ที่น่าอิจฉามากนะคะตั้งแต่เปิดมาราศีธนูเป็นราศีสุดท้ายแล้วนะคะ <laughs> สำหรับซีรีส์นี้คือจริงๆแล้วเคยเริ่มจากมังกรจบที่ธนูทุกครั้งนะคะเพราะฉะนั้นราศีธนูจะเป็นราศีสุดท้ายแล้วก็เป็น happy อ่ะเป็นการเปิดไพ่ครั้งสุดท้ายสำหรับเดือนกุมภาพันธ์ที่ happy มากนะคะก็หวังว่าชาวราศีธนูจะ happy และมีความสุขสมหวังกับสิ่งที่ตัวเองได้เลยนะคะแบบดีใจด้วยดีใจจริงๆนะอันนี้ขอบอกไว้เลยนะคะ คือไพ่ดีมากนะคะ ใครที่โสดอยู่นะ คุณมีโอกาสที่จะได้เจอได้พบรักได้เจอแบบคนดีๆด้วยอะ เป็นคนดีๆที่แบบจะเข้ามาในชีวิตคุณที่เขาแบบพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณ พร้อมที่จะ support คุณ แล้วเขาก็รักคุณประเภทแบบรักจริงหวังแต่งเลยนะคะ แบบมีโอกาสสูงมาก คุณได้9ถ้วย10ถ้วยแบบโอ้โห The World คุณโอ้ไม่รู้จะ แบบที่สำคัญนะที่สำคัญใครที่เคยผิดหวังมาก่อนในชีวิตคุณน่ะแล้วเรื่องที่มันจบไปแล้วอะอะไรที่มันจบไปแล้วอะนึกออกปะ คุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่สวยหรูเลยอะแบบโอ้เดินพรมแดงได้เลยอะนึกออกป่ะชาวราศีธนูคะแบบดีงามมาก เพราะฉะนั้นคือดีสุดๆเลยไม่ว่าคุณจะโสด หรือคุณจะเคยผิดหวังอกหักรักคุดมาแล้วนะหรือแม้กระทั่งคนที่มีแฟนอยู่แล้วแม้กระทั่งคนที่แต่งงานอยู่แล้วเนี่ยคือแบบ ชีวิตดีงามมากนะมันเหมาะมากสำหรับ เดือนนี้อ่ะที่เป็นเดือน <laughs> Chinese New Year แล้วก็แบบ Valentine's นะคือดีมากๆสำหรับชาวราศีธนูทุกท่านเลยนะคะไม่มีไพ่แย่เลยไม่มีไพ่แย่มันเหมือนกับให้ความรู้สึกว่าแบบคุณมันเหมือนกับชาวราศีธนูได้เจอคนที่ถูกใจได้เจอจากคนที่ใช่ได้เจอคนที่แบบเขารักเราเรารักเขาเป็นคู่ที่แบบว่าอยากจะแบบ อยู่ด้วยกันไปจนตายอ่ะ มีความสุขแล้วที่สำคัญนะคะสำหรับชาวราศีธนูใครก็ตามท่านใดก็ตามที่คุณอยากจะมีลูกนะ โอกาสเหมาะมากนะคะจัดไปเลยนะคะได้ลูกแน่ๆนะสิ่งที่คุณรอคอยเด็กที่คุณอยากจะให้มาเกิดเนี่ย เขาจะมาเกิดตามที่คุณต้องการเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะ take care ดูแลตัวเองใส่ใจสุขภาพตัวเองด้วยนะคะเพื่อที่จะได้แบบพร้อมสำหรับการมีบุตรด้วยนะคะแล้วก็แบบอย่าลืมว่าต้องเตรียมอะไรหลายๆอย่างอ่ะมันมีอะไรหลายๆอย่างเลยอ่ะที่คุณจะต้องเตรียมความพร้อมสำหรับการเลี้ยงดูเด็กในอนาคตด้วยเช่นเดียวกันนะคะคือนอกจากนี้แล้วเนี่ย สำหรับใครก็ตามที่รู้สึกว่า มีเรื่องหรือคนที่แบบแอบชอบคนอื่นอะไรอย่างนี้นะคะแบบอาจจะเขาเรียกคอยเขาเรียกอะไรแอบชอบแอบช่วยอยู่ห่างๆอะไรแต่ไม่ได้มีโอกาสที่จะได้ปะหน้ากันไม่มีโอกาสที่จะได้แบบคืออาจจะอยู่ห่างไกลกันด้วยนะอาจจะเป็นคนที่เราชอบแล้วอยู่ห่างๆห่างๆกันแล้วเราก็ประเภทแบบมีจิตพิศวาสเขาอะไรประมาณนั้นนี่อาจจะเป็นโอกาสที่ดีนะที่คุณได้แสดงความรักของคุณได้จะแบบ พูดความในใจของคุณออกไปแล้วคุณก็แบบบอกเลยนะว่าคุณพร้อมที่จะแบบ สร้างครอบครัวคือมันเหมือนสารภาพเลยเหมือน propose เลยอะเหมือนแบบคุณขอแต่งงานเลยอะ นึกออกไหมไพ่มันให้ความรู้สึกอย่างนั้นอะมันเหมือนกับว่าคุณอยากจะบอกความในใจของคุณคุณรู้สึกแบบยังไงยิ่งอยู่ห่างยิ่งคิดถึงยิ่งอยากอยู่ด้วยยิ่งแบบ ยิ่งอยากจะแต่งงานแล้วอะไรประมาณนั้นฉันอยากจะแต่งงานแล้วฉัน ready แล้วอะไรเงี้ยสำหรับชาวราศีธนูบางท่านนะที่คุณพร้อมเตรียมความพร้อมแล้วแบบ เขาเรียกอะไรวางแผนกันมายาวนานมากมีโอกาสสูงมากที่เขาจะคุกเข่าขอแต่งงานกับคุณนะคะในช่วงเดือนธันวาคมนี้แหละนะเอ้ยไม่ใช่เดือนกุมภาพันธ์สิใช่ไหมเดือนธันวาได้ไง <laughs> เดือนกุมภาสิคือมันแบบโอ๊ยมันดีงามมากนะคะแต่แล้วไม่รู้จะพูดอะไรนะเพราะฉะนั้นคือจริงๆแล้วมันเป็นไพ่ที่ดีดีในทุก area ของชีวิตของชาวราศีธนูเลยนะคะใครก็ตามที่เป็นแบบนี้หรือว่าได้ มีประสบการณ์ชีวิตแบบนี้นี่ดีใจด้วยนะคะแล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบ คือไพ่มันคุณได้7ไม้เท้าเข้ามาคือค่อนข้างจะ confirm แล้วนะว่าสิ่งที่คุณคาดหวังสิ่งที่คุณหวังมันจะสมหวังนะแต่นั่นจะเกิดจากการที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันเคลียร์แล้วสมมติว่าคำว่าเคลียร์คืออะไรสมมติว่าคุณมีอดีตกับใครบางคนนะ คือดีอดีตเนี่ยมีทั้งดีและไม่ดีมีทั้งผิดหวังและสมหวังถูกไหมคือใครที่เคยผิดหวังมาก่อนกับความรักอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับพอรู้ความจริงแล้วมันก็แบบแต่มันเหมือนกับว่าคือมันจบไงคือเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมามันจบไปแล้วคุณมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่เลยแล้วคุณจะสมหวังเลยนึกออกไหมคะเหมือนกับว่ามันเหมือนกับมันเหมือนพลิกหน้ากระดาษอะมันเขาเรียกเหมือนหน้ามือเป็นหลังมืออย่างนี้ดีกว่านะเหมือนหน้ามือเป็นหลังมือแบบไม่น่าเชื่อเพราะคุณได้ judgment ไง คุณได้ judgment แปลว่าอะไรแปลว่ามันการคือชีวิตเก่าของคุณไม่ได้สิ้นสุดลงไปแล้วมันได้จบไปแล้วความจริงทุกอย่างมันเปิดเผยแล้วมันก็จบไปแล้วแล้วคุณก็พร้อมแล้วที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วแล้วคุณเริ่มต้นชีวิตใหม่คุณได้9ถ้วย10ถ้วยอย่างนี้คือแบบโอ้โหมันโอเวอร์มากคือมันเหมือนกับว่าเฮ้ย มันเหมือนกับ คุณนึกออกไหมมันเหมือนกับว่าเฮ้ยความเสียใจความทุกข์ระทมทั้งหลายที่ผ่านมามันคืออะไรคุณจะรู้สึกอย่างนี้เลยนะมันคืออะไรเหรอที่ผ่านมาแล้วแบบเฮ้ยนี่แบบ คือแบบมันเหมือนแบบกับตาลปัตรเหมือนหน้ามือเป็นหลังมือทันทีอ่ะ คือดีงามมากเลยอะแบบ คือคุณมาเจอบางครั้งมันอาจจะหมายถึงเส้นผมบังภูเขาด้วยก็ได้นะบางครั้งมันอาจจะเป็นเขาอาจจะเป็นคนที่แบบคุณเคยเจอมาก่อนก็ได้คืออาจจะอยู่ด้วยกันมาก่อนก็ได้มีความสุขอะไรอยู่ด้วยกันคือหรือแม้กระทั่งอาจจะเป็นคือเคย รู้จักกันอาจจะเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยแต่คุณแบบไม่ได้คิดแบบเขาอะไรไม่ได้คิดแบบแฟนไงคือคุณอาจจะมีคนอื่นอยู่แล้วอะไรประมาณนั้นแบบโอ้โหไปแต่ไอ้คนที่เรารักนักรักหนาเนี่ยมันทำให้เราผิดหวังเสียใจนึกออกปะแต่พอมาถึงเดือนนี้มันเป็นเดือนที่แบบมัน happy อ่ะมันเหมือนกับว่าคุณได้รู้ความจริงทุกอย่างแล้วไงว่าเอ้ยคนนั้นมันไม่ดีอ่ะนึกออกปะมันทำให้เราเสียใจมันแล้วคุณก็เหมือนกับ รู้แจ้งเห็นจริง <laughs> แบบประมาณแบบ เขาเรียกอะไรรูปแก้วส่องสว่างหรือแบบประเภทเห็นทางสว่างของชีวิตอ่ะ มันเหมือนกับว่าคือบางคนก็เลยแบบไก่ได้พลอยอ่ะบางทีคุณอาจจะมีคนที่ดีๆอยู่ใกล้ตัวคุณอยู่แล้วก็ได้นะแต่คุณแบบมองข้ามไงมองข้ามมองข้ามมองข้ามไปตลอดแล้วสุดท้ายคือตอนนี้แบบมองเห็นแล้วฉันตื่นแล้วฉันรู้แล้วว่าเขารักฉันอะไรประมาณนั้นแล้วมันก็จะทำให้ชีวิตคู่แบบความรักคุณแบบสดใสแบบ คาดไม่ถึงอะนะคะเพราะฉะนั้นนี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมถึงรู้สึกว่าไพ่มันดีมากคือ เหมือนกับว่าพอความจริงเปิดเผยเหมือนกับเราอะรู้ตัวเราเองไงนึกออกไหมคือแบบเลิกหลอกตัวเอง ส่วนหนึ่งก็คือแบบไม่ได้หลอกตัวเองแล้วฉันเห็นความจริงแล้วฉันเข้าใจความจริงทั้งหมดแล้วฉันรู้แล้วว่ามันคืออะไรเพราะฉะนั้นคือมันกับว่าคุณตัดทันทีหรือตัดทิ้งไปเลยนะคะความผิดหวังความเสียใจทั้งหลายที่ผ่านมานี่เหมือนเรื่องโกหกอะ <laughs> เหมือนเรื่องโกหกอะแล้วคุณก็มีความสุขกับชีวิตเลย มีครอบครัวเลยแต่งงานเลยก็เป็นไปได้ด้วยนะคะสำหรับชาวราศีธนูบางท่านนะคุณ มันจะเป็นแบบอย่างนี้เลยอ่ะมันจะให้ความรู้สึกว่าที่ผ่านมาคืออะไรมันคือฝันร้ายในชีวิตที่สิ้นสุดลงไปแล้วนะคะแล้วคุณกำลังจะได้พบกับชีวิตใหม่ที่แบบสดใสและมีความสุขมากๆเลยนะคะคือแบบดีงามมากมันเหมือนเป็นชีวิตที่คุณรอมานานอ่ะคุณรอมานานแล้วคุณรอมานานแล้วอะไรประมาณนั้นนะสุดท้ายแล้วเหมือนกับว่าคุณเองก็เปิดใจด้วยนะคุณก็ต้องเปิดใจด้วยเหมือนกับว่าคือไพ่มันเหมือนกับบอกว่ามันเป็นคนที่คุณเคยเจอเขามาแล้วไงนึกออกปะเป็นคนที่เคยเจอมาแล้วเพียงแต่ว่าคุณอาจจะแบบตั้งแง่กับเขาอาจจะไม่ได้แบบสนใจไม่ได้ใส่ใจนึกออกปะแต่คนคนนี้ก็อาจจะเป็นคนที่เคย support คุณอยู่ตลอดเวลาก็ได้เขาอาจจะคอยช่วยเหลือคุณมาตลอดเวลาก็ได้โดยที่แบบ คุณมองข้ามเขาไปตลอดอะง่ายๆคือมองข้ามตลอดอาจจะเป็นคนที่แบบ เขาดีกับเรามาตลอด แล้วคนคนนี้แหละคือคนที่จะอยู่กับคุณไปจนวันตายอะนึกออกปะเป็นคนที่เขาจะทำให้คุณมีความสุขอะแล้วสุดท้ายเหมือนพอคุณเปิดใจปุ๊บเขาก็แบบฟึบเลยนะเขาก็เหมือนกันพอเปิดใจปุ๊บฉันก็พูดเลยอะไรประมาณนั้นนะคะมันก็เหมือนว่าต่างคนต่างเปิดใจให้กันแล้วมันก็แบบ มันก็ success อะเพราะนั้นสิ่งที่คุณรอคอยมันก็เลยแบบ มันอยู่ตรงหน้าแล้วนี่แหละบางครั้งนึกออกไหมเฮ้ยไม่อุตส่าห์ไปไขว่คว้าตามหารักแท้จริงๆแล้วมันอยู่ตรงเนี้ยมันอยู่ใกล้ๆคุณนี่แหละบางทีนะคือคาดไม่ถึงอะนึกออกป่ะ เพราะฉะนั้นใครก็ตามนะถ้าเป็นชาวราศีธนูที่แบบประสบการณ์นี้ก็ดีใจด้วยนะคะชีวิตคุณก็จะมีความสุขนะเราดีใจด้วยนะคะ สวยงามนะคะถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมาดีงามแล้วก็สวยงามนะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะครอบครัวก็ดีนะดีนะคะได้แบบว่าครอบครัวที่มีความมั่นคงแล้วก็มีความสุขมาตลอดเหมือนกับว่าคือชาวราศีธนูอาจจะหมายถึงคุณน่ะคือ คู่ของคุณดีกว่าเอาใช้คำว่านี่คู่รักของคุณไม่ว่าอาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้นะคะเป็นคนที่แบบพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อครอบครัวของตัวเองนะคะพยายามที่จะแบบ เขาเรียกสร้างฐานะทางการเงินที่มั่นคงเพื่อให้ชีวิตครอบครัวเนี่ยมันมีความสุขมีทุกสิ่งทุกอย่างที่ควรจะมีนะคะคือความสุขอะไรใดๆก็ตามที่สามารถที่จะทำให้ได้คุณก็ทำนึกออกไหมคะเรื่องราวบางอย่างคือแบบ คือเขาเลยคุณค่อนข้างที่จะให้ความสนใจแล้วก็ให้ความใส่ใจกับคู่รักของคุณค่อนข้างสูงแล้วก็เป็นคนที่ยึดมั่นถือมั่นเป็นคนที่แบบมีความจริงจังอ่ะมีความมุ่งมั่นจริงจังพร้อมที่จะปกป้องคนที่ตัวเองรักเสมอนะคะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมชีวิตรักของชาวราศีธนูถึงยังแบบราบรื่นอยู่นะคะคือที่สำคัญความจริงจังความจริงใจความใส่ใจเนี่ยเป็นเรื่องที่มาอันดับหนึ่งนะคะที่จะทำให้ชีวิตคู่มันอยู่รอดด้วยกันได้แน่นอนว่าเรื่องการเงินมันก็สำคัญไงถูกไหมแต่เรื่องของความรู้สึกอะคืออย่างน้อยๆความซื่อสัตย์มันเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งยิ่งกว่าซะอีกนะคะในเรื่องของการเงินคือต่อให้คุณร่ำรวยมากแค่ไหนนะถ้าคุณไม่ซื่อสัตย์ต่อกันนี่คือจบนะชีวิตคือก็จบได้เช่นเดียวกันแต่ในขณะที่ใครก็ตามที่มีความรักที่มั่นคงต่อกันซื่อสัตย์จริงใจต่อกันช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะต่อให้คุณแบบไม่มีตังค์ไม่มีจะกินเนี่ยอดมื้อกินมื้อแต่คุณก็ยังอยู่ด้วยกันด้วยความซื่อสัตย์ยังคงช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาตลอดตรงนี้แหละที่จะทำให้ชีวิตคู่ของคุณมีความสุขมากๆเขาเรียกอะไรต่อให้อดอยากก็อดอยากแบบมีความสุขอ่ะคุณนึกออกไหมในขณะเทียบกับคนอื่นที่แบบร่ำรวยอ่ะแต่แบบเขาไม่มีความสุขกับความรักเลยนึกออกปะชีวิตเขามีแต่เรื่องเงิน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 อย่างเงี้ยมันไม่มีหรอกคือคุณเชื่อเหอะคุณอยากจะบอกเอาไว้เลยนะว่า คือเงินไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิตมีแต่เรื่องค่ะก็หวังว่าคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับชาวราศีธนูทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามและรับชมนะคะสวัสดีค่ะ